เฮ้ย จะใช้หรอ จะลองหรอ คือมันแน่นเวอร์เลยว่ะ texture คือตึบมาก มีความชมพูชมพูนิดนึงด้วยสีเนี้ย รอยหายไปหมดเลย จะไม่ใช้ไหวหรอ ถ้าเกิดใครอยากได้ความ glow glow ฉ่ำๆก็ต้องหนีไป ที่อยู่บนหน้าเกือบ สิบสอง ชั่วโมง ได้เท่านี้ก็ถือว่าดีละ สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาเจอกับหนูนาอีกเช่นเคยนะคะ กับการรีวิวคุชชั่นใช่แล้วค่ะ วันนี้เป็นถึงคิวของน้อง mizumi นี่เองนะคะ จริงๆได้น้องมาประมาณอาทิตย์กว่าเกือบสองอาทิตย์แล้วนะคะ แต่ว่าพอดีต่อคิวตัวอื่นที่นาทำไปก่อนหน้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นศรีจันทร์หรือเมเรสกานะคะ แต่มาละค่ะ วันนี้ได้คิวของ mizumi แล้วนะคะ ก็จะมารีวิวให้ดูกันนะคะ เป็นแบรนด์คุชชั่นแทบจะไม่กี่แบรนด์ที่อยู่บนหน้าตั้งแต่วินาทีแรก swatch ยังไงนะคะ ลงทั่วหน้าเซตยังไงนะคะ แล้วก็จนตอนนี้นะคะจะเกือบครบ สิบสอง ชั่วโมงที่อยู่บนหน้าหนูนะ ยังคงสีไม่ drop เลยสักนิดนึงนะคะ สีเนี่ยเป็นยังไงก็คือเป็นอย่างนั้นเลยนะคะ แล้วก็จะบอกว่าสีนางสวยมากเบอร์ ศูนย์สอง คัสตาร์ดเนี่ยไม่ติดเหลืองแบบเหลืองโดดเลยนะคะ เป็นสีที่แบบ under skin tone ที่มีความไม่อยากจะบอกว่าติดชมพู มีความเหลืองนิดนึงแหละ แต่ว่ามันมีกลิ่นอายของความชมพูนิดนึงมาเลยทำให้แบบ balance ของผิวได้แบบสวยมากนะคะเนี่ยต้องบอกเลยว่าวันนี้นะมาถ่ายคลิปเปิดตอนจบวันไปแล้วนะคะ ซึ่งก็เกือบ สิบสอง ชั่วโมงตามที่ได้แจ้งไปนะคะ เนี่ยได้มีการ touch up นะคะ แล้วเนี่ยก็คือทั้งหมดทั้งมวลของตัวนี้ที่อยู่บนหน้า ก็เดี๋ยวลองไปดูกันว่าตัวนี้เนี่ยสามารถปกปิดอะไรได้ยังไงขนาดไหนนะ ลองไปดูกันเลยค่ะ ไปติดตามชมกันค่ะ มาเจอกับหนูนาหน้าสดอย่างนี้นะคะ ก็คือจะมารีวิวงานคุชชั่นนี่เองนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ต้อง prep ผิวกันก่อนนะคะ ใช้จนจะหมดแล้วนะคะเพียริก้าเป็นโทนเนอร์สำหรับสิวเนาะ เสร็จแล้วนะคะเราก็จะมาบำรุงกันนะคะ ก็ใช้ Clear Nose นะคะ ตัว Moist ตัวนี้เนื้อเบา เนื้อบาง เนื้อแบบเป็นเจลลี่เลยนะคะ ไม่ทำให้เครื่องสำอางแบบมันเยิ้มย้อยระหว่างวัน แล้วก็ให้ความชุ่มชื้นที่ผิวด้วย ก็มาลงลิปบำรุงนะคะของ Dior อันนี้แบบบำรุงปากได้ดีมากเลยของ Dior เนี้ย มันคือลิป glow นะคะ มันแทบไม่ค่อยมีสี คือมีนิดนึง มีนิดเดียวนะคะ ใครหน้าสดหน้าโล้น ทาแค่แท่งเดียวแล้วก็ออกไปข้างนอกได้เลย แล้วมันบำรุงได้ดีมาก วันนี้กันแดดใช้ mizumi นะคะ เนื้อแบบเป็นเจลลี่ได้แบบดีมาก ซึมดีมาก จริงๆแล้วนะ มีกันแดดหลายตัวมากนะ แต่ใช้สลับกันแบบจริงๆเลยอะคือตัว Her Highness นะคะ ที่ใช้ประจำแทบทุกคลิปเลยนะ เอออี mizumi อันเนี้ยกับสีฟ้านะใช้สลับกันนะคะ ตัวเนี้ยจะมีความแบบจะบางกว่า อันนั้นมันจะเป็นความ milky อันนี้จะเป็นความแบบเด้งๆดึงๆนะ แล้วก็แห้งแห้งไปเลย เฮ้ย อันนี้เหมือนจะแบบทิ้งความหนึบๆนิดนึง แต่ว่าอีตัว Her Highness อะก็คือไม่มีความหนึบใดๆเลยนะจ๊ะ และตัวคุชชั่นที่เราจะมารีวิวกันวันนี้นะคะ ก็คือคุชชั่นจาก mizumi นะคะ บอกเลยว่าเป็นคุชชั่นที่นายอยากลองเลยไม่ได้มีความเอะอ๋อหรือลืออะไรเลยว่าแบบเฮ้ยจะใช้หรอจะลองหรอ คือตัวเนี้ยพอออกมาเนี่ยหนูนารีบล็อกคิวไว้ให้น้องเลย เพื่อที่จะให้น้องอะมาถูกรีวิวในช่องนี้แบบโดยเร็วที่สุด เบอร์ที่หนูนาได้มาเป็นเบอร์ ศูนย์สอง นะคะคัสตาร์ดอ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูข้างในกัน packaging ใดๆ มีความนูนเห็นไหมข้างหน้า น่ารัก เปิดมามีกระจกนะคะ มีพัฟที่เป็นทรง diamond แบบนี้นะคะ แกะออกมาตรงนี้มีถาดรองผสม ก็คือมีความขรุขระแต่ว่าเวลาเราพัมขึ้นมาแล้วมันเยอะไปเราก็เอามาเกลี่ยตรงถาดนี้ได้นะคะ ซีลก็เป็นแบบกาวนะคะ ไม่ใช่เป็นอลูมิเนียมฟอยล์เนาะโอ้สีนะได้มา มันจะเข้มไปไหมเนี่ย ตื่นเต้นเลยอะโอเค โหเนื้อ texture คือตึบมากเฮ้ยอันนี้ดีมันไม่ได้ติดเหลืองมาก คือมันมีความติดเหลืองแต่ไม่ติดเหลืองมากนะคะ มีความชมพูชมพูนิดนึงด้วยสีเนี้ยโอ้ การปกปิดคือมันแน่นเวอร์เลยว่ะ แต่เนื้อเบา คืออย่างเมเรสกาที่หนูนาใช้ไปเนี่ย ที่นารีวิวล่าสุดไปอะนะคะ เม็ดสีก็คือแน่นแบบนี้แหละ แต่มันมีความหนัก อันนี้เบามากเลยอะ Mizumi อะเดี๋ยวหนูนาขอ tap เพิ่ม เนื้อเย็นๆ อุ้ยเป็นสีผิวหนูนาเหอะ เบอร์เนี้ยโอ้ ฮัลโหล รอยหายไปหมดเลย แล้วเนื้อเบา เป็น feeling ที่รู้สึกเบาสบายมากๆนะคะ ขอไปลงทั่วหน้าก่อนเนาะทุกคนสีนี้คือสีแบบตรงกับผิวหนูนะแบบสุดๆไปเลย แล้วก็ได้ความสีสวย สมมติใครที่ได้ตัวคุชชั่นหรือรองพื้นมาตรงสีผิวตัวเองขนาดนี้นะคะ แล้วเรามีคุชชั่นหรือรองพื้นหรือคอนซีลเลอร์ใดๆที่มันสว่างกว่าเฉดเราเนี่ยสามารถเอามาลงไฮไลท์ได้เลยนะ มันจะมีความ contrast ที่แบบมีนัยยะอะเออพอ contrast ที่แบบมันตัดกันมากๆ มันจะดูหน้าเด้งขึ้นมาเลยนะ เวลาเราแบบเอาสีสว่างกว่า pop up ตรงใต้ตาตรงเนี้ยช่วง T-zone นะคะ ทุกคนนะไม่อยากจะพูดเลยว่าเนื้อเบาเม็ดสีแน่น ให้สัมผัสที่สบายสบายจริง อันนี้ไม่ได้อวย Mizumi เขานะ แต่ว่าหนูนาเนี่ยรีวิวคุชชั่นมาหลายแบรนด์มาก feeling เวลาลงหน้าสัมผัสใด ๆ มันแตกต่าง บอกเลยว่า tap ซ้ำไปซ้ำมาเนี่ยนะ จนตัวคุชชั่นเนี่ยมัน set set ผิวดีมากนะคะ แล้วก็ถ้ายังหลงเหลือรอยซึ่งแน่นอนรอยกระเนี่ยมันมันยากมากนะ นาจะมา double tap บริเวณที่มันเป็นรอยสิวและรอยฝ้าที่ยังกลบไม่ได้นะคะ ลงไปก่อน แล้วเดี๋ยวพอมันใกล้ๆแห้งเดี๋ยวนะค่อยมา blend เกลี่ยอีกทีหนึ่งจริงๆ อันนี้เป็นเทคนิคเลยนะคะ หนูนาว่ามัน work สำหรับคนที่แบบเป็นรอยสิว ไม่ใช่ tap รอบ สอง รอบ สาม รอบ สี่ หรือแม้กระทั่งหนาๆแต่รอบแรกเนี่ย การปิดรอยสิวอะหนูนาว่ามันยังดีไม่เท่า เพราะว่าเวลาลงไปทีเดียวอะเนื้อใน layer แรกอะมันยังไม่ไม่เซ็ตใช่ไหมแล้วเราลงหนาๆๆๆไปมันกลายเป็นเหมือนแบบลงปูนเยอะๆลงไปอะแล้วเนื้อปูนข้างในมันยังไม่แห้งอะเราทำไปทำมาทำไปทำมามันก็ไม่ได้ปิดอยู่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นคือถ้าเกิดเราอะแตะลงมาครั้งแรกนะคะ เกลี่ยแค่ให้ทั่วแล้วรอเซ็ตแล้วเราก็เรามาดูเนอะว่าจุดไหนที่มันแบบยังปกปิดไม่ได้อะไรเงี้ยเราเอามาแค่ tap บริเวณแค่จุดนั้นพอไม่ต้องทั่วหน้านะ ไม่งั้นเดี๋ยวระหว่างวันมันจะเยิ้มจะหยานะ เอออะเนี่ยพูดไปพูดมาก็ประมาณนาทีกว่าแล้วนะอืมเนี่ยเห็นไหมมันจะเซ็ตปิดผิวเนียนดีมาก อ่ะโอเค เดี๋ยวเราจะไปรอให้ตัวคุชชั่นมันเซ็ตแป๊บหนึ่งนะคะ เพราะเมื่อกี้เราลงอีก layer ไปแล้วเรา blend เกลี่ยนะ ระหว่างนี้นะคะ ขอมาอ่านคำเคลมทั้งหมดสรรพคุณสรรพใจนะ Filter Effect Airy Skin Care Airy Skin Care Filter Effect เป็นไง ดอกจันแดงๆ สมัยก่อนที่เรียนนี่คือต้องดอกจันแล้วก็ไฮไลท์ด้วยนะ Filter Effect Airy Skincare Cushion นะคะ เอส พี เอฟ ห้าสิบบวก พี เอ สี่บวก โอ้โห แค่ฟังแค่นี้ก็ ใจเต้นตุบตับ ปกปิดริ้วรอยผสมผสานสารป้องกันแดดรองพื้นคือจริงๆอะ Mizumi กันแดดเขาว่าดีทุกทุกเวอร์ชันเลยนะคะ อยู่ที่ว่าใครจะชอบ texture อะไรยังไง รุ่นก่อนๆ คือนาก็คือ in love มานานมากที่มันเป็นฝาขาวตัวนั้นนะใช้นานมากหมดเป็น สิบ หลอดนะ Cushion Effect Filter ด้วยเทคโนโลยี Soft Focus Skin Filter ที่ช่วยปกปิดจุดด่างดำ เบลอผิว เบลอรูขุมขนขั้นสุดถึง หกสิบสามเปอร์เซ็นต์แบบตึ้ง หนึ่งปาดหกสามเซนเบลอเลย ตุ้งใส่ฟิลเตอร์เขาใช้คำว่าตุ้งด้วยนะ มอบเนื้อสัมผัสบางเบา จริง อันนี้ทิกเลย เกลี่ยง่าย จริง ไม่เป็นคราบ จริง เอ๊ะ ไม่เป็นคราบ เดี๋ยวขอไปพิสูจน์ระหว่างวันแล้วกันเนาะ ไม่เหนอะผิวอันเนี้ยจริง บางเบาเกลี่ยง่ายมาก กันน้ำกันเหงื่อ เดี๋ยวขอไประหว่างวันแล้วเดี๋ยวจะกลับมาบอกนะคะ ทั้งยังช่วยควบคุมความมันบนหน้า อ่ะเดี๋ยววันนี้ขอพิสูจน์ แล้วก็ให้ความชุ่มชื้นผิวด้วยนะคะ ก็คือไม่ทำให้ผิวสูญเสียความชุ่มชื้นใดๆนะคะ ด้วยการมี Super Moist Hya Complex คืออะไรไม่รู้แต่รู้แค่ว่า Super Moist แล้วมี Super Moist ด้วย แล้วมี Hya Hya ไม่พอมี Complex ปกป้องผิวที่หมองคล้ำจากแสงแดดด้วย เอส พี เอฟ ห้าสิบบวก พี เอ สี่บวกจะไม่ใช้ไหวเหรอ เอาเป็นว่าอุ้ยตอนนี้เซ็ตแล้วนะคะ ผิวเนี่ยจะมีความหนึบๆหน่อยๆนะคะ ก็เป็นเรื่องที่ไม่ได้อัศจรรย์อะไรอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าเนื้อคุชชั่นอะไรที่มีความปกปิดขึ้นมานิดนึงเนี่ย มันไม่สามารถที่จะเป็นแบบ airy finish ไม่รู้สึกอะไรเลย มันเป็นไปไม่ได้ แต่อันนี้ก็คือแทบไม่เหนอะไม่ฉ่ำขนาดนั้นนะ ได้ finish matte ด้วยอะไม่มีความ glow นะ ถ้าเกิดใครอยากได้ความ glow glow ฉ่ำๆก็ต้องหนีไป อันเนี้ยให้ผิวสวยที่ดูเป็นธรรมชาตินะสำหรับหนูนานามองกระจกนี้นะไม่ได้รู้สึกว่าโปะเปอะอะไรเลยนะ เพราะว่ามันมีความเบาสบายมันแบบ airy แบบมันเหมือนอวยใช่ปะแต่หนูนะพูดตามสิ่งที่นาแบบสัมผัสได้จริงๆตอนเนี้ยนะอ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวหนูนะขอไปเซตผิวใดๆก่อนนะ แล้วเดี๋ยวจะกลับมาคุยกันอีกทีหนึ่งก่อนไปมีแถมให้ Mizumi เขานิดนึงนะ อันนี้ไม่ได้สปอนเซอร์ใดๆเลยนะ หมายถึงว่าเรามีของจาก Mizumi แบบแทบจะครบทุกลายอยู่แล้วนะคะ อันเนี้ยมันเป็นตระกูล Airbrush นะคะอันนี้ได้จาก Mizumi เขามาหนูนะก็เลยเนี่ยจะเอามา tap นะบอกเลยว่ารุ่นนี้เนื้อเลิศสัมผัสเลิศสีเลิศเลิศ เลิศอ่ะเดี๋ยวขอไปเซตแป้งก่อนจ้ะ อันนี้เซตแป้งด้วยแป้งฝุ่นอัดแข็งนะคะ ของศรีจันทร์นะคะ มันไม่มีสีเลยเป็นแบบ translucent แบบเหลืองๆอะอะเออ translucent compact powder นะคะ ไม่มีการปกปิดใดๆเด้อ เน้นสำหรับเซตรองพื้น เซตงานผิวที่เราลงไปแล้วนะคะ แล้วก็เติมระหว่างวันคุมมันเลิศ เสร็จเรียบร้อยแล้วโหผิวสวยเวอร์ ขอไปแต่งหน้าก่อนนะแล้วเดี๋ยวจะกลับมา ทุกคนคะและนี่ก็คือ finish look นะคะ ของตัว Mizumi ตัวนี้นะคะ ก็นั่งแต่งหน้าสักพักหนึ่งเหมือนกันเพราะว่าลูกยังไม่ตื่นนะคะแล้วก็แต่งหน้าไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยววันนี้หนูนาจะมีออกไปโรงพยาบาลนะคะ เหมือนครบรอบ หนึ่ง ปี ในการที่นาท้องแล้วก็ทางแผนกก็เหมือนให้ไปตรวจมะเร็งปากมดลูกเนาะแล้วก็จะมีไปทานข้าวกับเพื่อนตอนเย็นนะคะ กิจกรรมวันนี้ไม่ได้รุนแรงไปโรงพยาบาลก็แอร์เนาะแล้วก็ไปกินข้าวกับเพื่อนก็อยู่ในห้างนะคะ caution นิดนึง คือเมื่อกี้อะที่เนื้อเซ็ตด้วยแป้งตัวศรีจันทร์อันเนี้ยคือต้องมาบอกก่อนเผื่อคนไปซื้อตามกันจริง ๆ แล้วว่าตัวนางอะค่อนข้างเนื้อไม่เบา มันค่อนข้าง loose นะ เวลาที่มันเป็นผงเป็นเป็นกระปุกใช่ไหมแต่พอเอามาอัดเนี่ยมันจะมีความแบบแพ็คขึ้นมาเมื่อกี้หนูนาเซ็ตใช่ปะแล้วมันเป็นก้อนๆตามจุดนิดนึงอะเพราะว่าตัวเนี้ยมันค่อนข้าง ไม่ค่อยเหมาะกับการเซ็ตผิวแล้วกันไอตัว compact เนี่ยนะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้หนูนาก็เลยแนะนำอย่างนี้ดีกว่า ให้ใช้แบบ touch up ระหว่างวันนะคะ ซับหน้าซับอะไรที่มีเหงื่อมีน้ำคือบอกเลยว่าถ้ามีเหงื่อมีน้ำหรือหน้าชื้นหน้าแฉะเนี่ยเป็นแบบก้อนๆก้อนๆแน่ๆนะคะ ก็ระวังไว้ด้วยนะคะ คือถามว่าดีไหมมันดี เพราะว่ามันมี texture นิดนึง คือมันเป็นความโปร่งแสงทาแล้วไม่มีสี แต่มันมีความหนักของเนื้อ เพราะฉะนั้นพอเวลาลงไปอะต้อง make sure ว่าหน้ามันแห้งจริงๆนะคะ ก็เอาเป็นว่าถ้าเกิดใครใช้ Mizumi จริงๆแล้วแป้งฝุ่น loose powder loose ทั่วไปได้หมด หรือถ้าเกิดใครหน้าผสมมัน T-zone นิดหน่อย หรือผิวแห้งเยิ้มๆระหว่างวันนิดหน่อยหนูนะว่าจะไม่เซ็ตด้วยแป้งก็ยังได้นะ เพราะว่าได้ finish ที่ matte นะคะ anyway เดี๋ยววันนี้จะมาพิสูจน์ให้ทุกคนดูว่าทั้งวันเป็นยังไง มันกันน้ำมันกันเหงื่อมันคุมมัน มันติดทนตามคำเคลมของเขาหรือเปล่านะคะ โอเค เดี๋ยววันนี้ไปติดตามกันค่ะว่าลุควันนี้จะยังคงสวยแบบนี้ได้ทั้งวันจนถึงดึกหรือเปล่านะคะ ทุกคนคะตอนนี้เป็นเวลาสามโมงสิบห้าแล้วนะคะ ก็หนูนาแต่งหน้าตั้งแต่ตอนเที่ยงนะคะ แล้วก็ตอนนี้สามชั่วโมงแล้วนะคะ หน้าก็ยังดีอยู่นะคะ แทบไม่มันเลยนะคะ ตัวคุชชั่นน่ะตั้งแต่ตอนใช้ตอนแรกอ่ะมันค่อนข้าง matte นะคะหนูนาก็เลยอนุมานได้ว่ามันน่าจะคุมมันตามคำเคลมได้ เนื่องจากเรามันมีประสบการณ์ในการลองคุชชั่นมาก็พอสมควร เนื้อไหนที่ไม่คุมมันเนี่ยเรา tap ลงไปเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเราจะรู้เลยว่าเอ้ยแบบเนี้ยระหว่างวันน่าจะมันแน่นอน แต่ก็มีบางตัวที่รู้สึกเซอร์ไพรส์แล้วก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันเหนือความคาดหมาย ขอโทษด้วยที่แบบ <laughs> ต้องพูดในรถนะคะพอดีแบบมันนึกออกแล้วเราก็เอออยากจะมาแบบแชร์เลยนะคะ เพราะว่าหน้าตอนนี้เนี่ยหนูนารู้สึกว่า flawless หนักมากคือคือดีอ่ะคือดีมากแบบปกปิดและความ finish ใดๆ คือมันมันดีมากนะนาเลยรู้สึกอยากจะมาพูดเลย เอาเป็นว่ายังไม่อยากอวยยศไปมากกว่านี้ เพราะว่าพูดตั้งแต่เช้าตั้งแต่สัมผัสแรกตั้งแต่ finish แต่งเสร็จแล้วเนี่ย รู้สึกเลยว่านาชอบตัวนี้มาก แล้วก็ ต้องขอโทษหลาย ๆ คนที่คลิปก่อนหน้านี้เนี่ยป้ายยาเมเรสกาไปแล้ว ก็คือชอบก็อวยยศก็เยอะเหมือนกันเป็น priority ในการทั้งวันซับหน้าให้ดูว่าผิวสวยแค่ไหน แต่ตัวนี้ก็คืออวยยศไม่แพ้กัน เพอเพอนะชอบตัวนี้มากกว่า เพราะว่าสัมผัสหลังแบบแต้มลงไปแล้วมันแบบ เนื้อมันมัน airy อ่ะ เออ มันเออดีอ่ะ ต้องขอโทษด้วยที่ทุกคนต้องตำ Mizumi อีกแล้วแน่ ๆ เลยอ่ะ เอออะเอาเป็นว่าเพิ่งสามชั่วโมงผ่านไปนะคะ ยังไม่อยากด่วนสรุปว่ามันดีตามสิ่งที่นาพูดขนาดนี้หรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูมันอาจจะมีเซอร์ไพรส์เกิดขึ้นก็ได้ เพราะว่ามีหลายตัวที่มีเซอร์ไพรส์นะคะค่ะเดี๋ยววันนี้หนูนาเออจะไปกินข้าวตอนเย็นกับเพื่อน แต่ตอนนี้พอดีเสร็จเร็วเดี๋ยวนะกลับบ้านก่อนนะคะ ไปเล่นกับลูกก่อนแล้วค่อยออกไปกินข้าวนะคะ เดี๋ยวมาอัปเดตค่ะ ทุกคนคะ ตอนนี้เป็นเวลาหนึ่งทุ่มแล้วนะคะ ก็คือ Mizumi อยู่บนหน้าประมาณเจ็ดชั่วโมง ไม่ได้ซับหน้าเลยสักหนึ่งครั้งนะคะ ก็เพื่อนบอกว่าดีหน้าขาวแปลว่าหนึ่งสีไม่ drop แน่นอน แต่สิ่งที่สัมผัสได้ก็คือมันจะมันช่วงบริเวณจมูกเนาะไม่เป็นไร มันเป็นปกติของคนหน้ามันอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวกินข้าวก่อน จะมาอัปเดตอีกทีก็น่าจะประมาณสี่ทุ่มอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวจะมาบอกให้ฟังว่าชอบไม่ชอบยังไงนะจ๊ะ ทุกคนคะและตอนนี้นะคะเป็นเวลาห้าทุ่มแล้วนะคะ หน้าเยิน หน้ามัน หน้าเมื่อมมากนะคะ ไม่อยากจะเล่าให้ฟังเลยว่าสิ่งที่เกิดขึ้นบนหน้าเนี่ยมันคืออะไรบ้างนะคะ จริงๆแล้วต้องบอกว่าแอบเซอร์ไพรส์นิดนึงเหมือนกัน ตอนแรกคิดว่าตัว texture หรือว่าตัวอะไรที่อยู่บนหน้าเนี้ยมันจะยังอยู่ last long พอๆกับ Merrezca นะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นแล้วมันก็คือเกิดขึ้นแล้วค่ะ เอาเป็นว่าขอสรุปแบบนี้ Mizumi finish ดีคุมมันได้ระดับหนึ่งประมาณ เจ็ด เต็ม สิบถามว่ามีตัวที่นาเคยรีวิวคุชชั่นแล้วคุมมันได้ดีกว่านี้ไหมมี เอาง่ายๆ Mizumi ดีในระดับที่เรียกว่าพอใจละกัน แต่ว่ายังไม่ใช่ที่สุดที่แบบอวยเท่าตัวอื่นๆที่นาเคยอวยนะ คือนาต้องบอกงี้ว่าพอมาถึงจังหวะนี้ที่อยู่บนหน้าเกือบ สิบสอง ชั่วโมง ได้เท่านี้ก็ถือว่าดีแล้วอะดูอย่างนี้ละกัน แต่ถ้าเข้ามาดูใกล้ๆนะคะน่าจะบอกว่ารองพื้นหนูนาเนี่ยหลุดบริเวณ T-zone เนี่ยแทบจะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ เดี๋ยวจะซูมให้ดูใกล้ๆ จะบอกว่านางไม่ผิดนะคะที่เครื่องสำอางเลื่อนตัวนะคะ เนื่องจากมันจะ สิบสอง ชั่วโมงแล้วก็คือ สิบเอ็ด ชั่วโมงเนี่ยแหละ ช่วงบริเวณจมูกนะคะ หลุดเป็นคราบๆนะคะ เนี่ย เอาจริงๆ ถามว่าหนูนาคิดว่ามันเป็นเพราะที่หนูนาใช้แป้งศรีจันทร์หรือเปล่านะคิดว่าไม่น่าใช่เพราะว่ามันหลุดเฉพาะบริเวณ T-zone นะคะ ช่วงแก้มเนี่ยไม่หลุด นอกนั้นก็คืออยู่ดีสำหรับหนูนานะนะว่ามันรับได้ เพราะว่าอยู่ที่ หก ชั่วโมง แปด ชั่วโมงเนี่ยยังรอดอยู่ยังไหวอยู่นะ เพราะว่าหนูนามองกระจกตัวเองนะรู้สึกว่ามันเพิ่มมาแค่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากจะไปต่ออยู่บนหน้าประมาณ หก ชั่วโมงแล้วอะไรเงี้ยอยากจะไปต่อก็เอากระดาษทิชชู่ซับนิดหน่อยแล้วก็สามารถ touch up ได้ด้วยแป้งฝุ่นหรือแป้งฝุ่นอัดแข็งหรืออะไรก็ตามที่ตัวเองมีก็จะอยู่รอดปลอดภัยไปจนจบวันนะคะ หนูนายังแนะนำให้กับคนที่รักงานปกปิดนะคะ แล้วก็ชอบความตึบๆ ถ้า overall รวมๆนะ เอาคุมมันกันเหงื่อกันน้ำติดแน่นทนนาน finish ผิวสวยนู่นนี่นั่น rate ทั้งหมดจะอยู่ที่ประมาณ แปดเต็มสิบ อยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนสูงอยู่นะคะนายังโอเคกับตัวนี้อยู่ ตัวนี้นะก็ยังให้ผ่านนะคะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณมากๆนะคะ ที่ติดตามกันจนมาถึงตอนนี้นะคะ ท้ายวันแล้วเกือบเที่ยงคืนแล้วนะคะ ขอบคุณนะคะที่อยู่กันมา แล้วก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจด้วยนะคะ ถ้าชอบคลิปประมาณนี้นะคะ ในการรีวิวนู่นนี่นั่น ก็สามารถคอมเมนต์บอกหนูนาได้เลยนะ ว่าอยากให้หนูนารีวิวคุชชั่นตัวไหนรองพื้นตัวไหนผลิตภัณฑ์เมคอัพอะไรตัวไหนนะคะ กด subscribe ให้หนูนาด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งสั่นเตือน ถ้าหนูนามีคลิปใหม่ๆมาจะได้ไม่พลาดกันค่ะ วันนี้หนูนาก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวต้องไปอาบน้ำนอนก่อนต้องแอบอาบน้ำเบาๆด้วยเพราะว่าลูกหลับแล้ว ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ